Home Solution Center ศูนย์บริการเรื่องบ้านครบวงจรจาก SCG กระเบื้องหลังคาตราช้าง CPAC โมเนีย สีสวย ทนนาน แบรนด์ของเราสร้างสรรค์เพื่อวันของเรา ดื่มแบรนด์ทุกวันนะครับ
ในช่วงนี้นะครับช่วงที่สแตมกับอาจารย์กำลังขมักเขม้นเพื่อให้งานเสร็จตรงตามเวลานะผมว่ามีอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเวลาที่ใครอยากจะทำห้องน้ำก็คือในส่วนของการวางถังบำบัดน้ำเสียหรือว่าถังแซดเนี่ยแหละฮะมีวิธีการวางยังไงระบบต่างๆเป็นยังไงครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยตำแหน่งของการวางนะครับคือจะหาจุดที่สามารถ
ครับ
ลิงก์กับระบบน้ำเสียเดิมให้มันใกล้ เพื่อว่าในการเดินท่อต่างๆที่เห็นเนี่ยครับ
ครับ
จะไม่ต้องเดินมาไกล คือสามารถต่อ connection กลับเข้ากับน้ำเสียระบบน้ำเสียเดิมได้เลย
ครับ
ท่อเนี่ยครับเป็นท่อน้ำเสียของตัวห้องน้ำ ก็จะเข้าในส่วนของตัวถัง พอเข้าปุ๊บในส่วนซีกนี้เนี่ยเป็นตัวรับเข้ามานะครับ พอซีกนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวบำบัดหรือเป็นตัวกรอง เพื่อที่จะออกทางด้านตามลายทางนี้
ครับ
ส่วนตัวเนี้ยถังเนี่ยต้องกดต่ำไว้หน่อย
ครับ
จากตัวอาคารเพื่อให้ น้ำสามารถไหลได้
หมายความว่าท่อจะต้องวางในลักษณะแบบ slope
ใช่ครับ
ใช่ไหมให้น้ำสามารถที่จะไหลลงมาได้ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันต้องฝังอยู่ใต้ดิน
ใช่ครับ
ก็ต้องมีความแข็งแรงทนทานมากอะสิฮะ
ถูกต้องครับ
ผมว่าเลือกที่ดีหน่อยราคาอาจจะสูงหน่อยแต่ใช้ครั้งเดียวแล้วคุ้มไปเลยไม่ต้องมากลัวว่าถ้ามีปัญหาแล้วโอ้โห
ใช่ครับ
ลำบากนะต้องขุดลงไปเนี่ย
maintenance ค่อนข้างยากในส่วนของตัวถังเนี่ย จะมีการใช้จุลินทรีย์เพื่อย่อยสลายของเสียอยู่แล้วในตัว สามารถที่จะบำบัดเป็นน้ำดีออกมาได้เลยแต่ในถัง
ซึ่งของเดิมเราจะต้อง ใช้บริการ รถสูบส้วมมาบ่อยหน่อย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็แทบจะไม่ต้องเรียกมาเลย
ครับผม ครับ ใช่ครับ
แล้วท่อนี้แหละครับช่างเม่นต่อขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
เป็นท่ออากาศครับ คือบรรดาของเสียเนี่ยก็จะมีกลิ่น เพราะฉะนั้นคือควรจะมีท่ออากาศคือไม่ให้กลิ่นมันย้อนกลับเข้าไปในตัวของตัวอาคารหรือว่าตัวห้องน้ำครับผม
โอเคถ้างั้นตอนนี้เราไปช่วยทำอย่างอื่นต่อให้เสร็จตรงตามเวลา
ได้ครับ ครับผม
ไปฮะช่างเม่นไป
ครับ
อ้าวทำอะไรอยู่ครับพ่อหนุ่มครับ
อ้าวดีพี่ท็อปครับ นี่แบบนี้ที่เขามีมาเราก็คุยกับเขาก็บอกว่าอยากให้มันมีสีสัน
ครับ
ผมว่ามันก็ดีมันจะได้เห็นว่าอ๋อนี่นะ บ้านสายรุ้งห้องน้ำก็ยังเป็นสายรุ้งผมว่าถ้าเรา เอาเชือกอะมาทำเป็นลาย
อืม
เป็นเส้นเชือก
อืม
หรือจะมีเส้นทะแยงสักอันนึงอะ อะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะมี
อืม
อักษรเบลข้างๆขดเป็นเชือก
ฮะ
ห้องน้ำชาย
อืมเออ
สมมติเทศกาลคริสต์มาส
ฮะ
เราเอาเชือกเก่าออก
เออ
เราเอาเชือกใหม่เป็นสีแดงเขียวอย่างเดียวเลย
เออ
เราก็เปลี่ยนได้ตามวาระโอกาสอีก
เออมันก็สนุกกับการเล่นเชือกอย่างนี้ได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
เอออันเนี้ยคุณได้คะแนนเรื่องฟอร์มอ่ะผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
ผมก็ไม่รู้นะว่าหลักการเป็นไงแต่ผมว่าเด็กพิเศษเขาได้ เรียนรู้อะไรบางอย่างเรื่องสีเรื่อง texture เรื่อง จังหวะอะไรอย่างเงี้ยครับ
Work ลุย
เอาปะล่ะ
เออ ลุยเลย
ลุยเลยเหรอ
ไปลุย
วันนี้ทำอะไรบ้างครับคุณนุ่น
งานหลักๆวันนี้ที่เราจะทำเราจะปูกระเบื้องผนัง แล้วก็ปูกระเบื้องพื้น
อ้าว
โอเค
เจ้าหน้าที่กำลังทำอยู่พอดีเลยกำลังเนรมิตอยู่เลยอยากจะลองทำไหมครับคุณ
อยากลองมากๆเลยครับ
เอาสิครับ
ผมใฝ่ฝันมาทั้งชีวิตว่า
เฮ้ยมาทำอะไร
มานี่แหละพี่ปูนี่แหละ
คนคนนี้เขาไม่ค่อยพูดครับ
ครับ
และเขาก็ไม่ค่อยทำ
ครับ
เราก็เลยสงสัยว่าวันๆเขาทำอะไรบ้าง
ครับ
เรามาตามดูสิครับว่าการปูกระเบื้องของเขาจะเป็นอย่างไร
คุณโจอี้และคุณโต้งก็ลงมือปูกระเบื้องผนังด้วยตัวเองเลยแหละครับซึ่งเทคนิคในการปูกระเบื้องผนังให้ได้ความแข็งแรงทนทานก็คือหลังจากใช้เกลียงหวีปาดปูนกาวซีเมนต์ให้เกิดร่องเป็นทางยาวก็วางกระเบื้องและกดให้แน่นโดยใช้ค้อนยางเคาะให้ทั่วโดยเว้นช่องว่างระหว่างกระเบื้องแต่ละแผ่นด้วยตัวจับร่องยาแนวละครับส่วนงานปูกระเบื้องพื้นทีมช่างก็เทปูนกาวซีเมนต์ลงบนพื้นแล้วใช้เกลียงหวีปาดเป็นร่องทางยาววางกระเบื้องที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีการผลิตแบบดิจิทัล 3D ใช้ตัววัดระดับน้ำวางบนพื้นเพื่อให้พื้นได้ระดับที่เหมาะสมส่วนภายนอกช่างก็ทาสีอาคารด้วยสีเขียวเพื่อให้กลมกลืนกับธรรมชาตินั่นเองแหละครับ งานของทีมคุณโจอี้และคุณโต้งคืบหน้าไปมากแต่ก็ยังกังวลอยากรู้ความคืบหน้าของอีกทีมหนึ่งเลยให้คุณบ๊วยโทรไปสอบถามทีมคุณสแตมและอาจารย์ชนินล่ะครับ
ติดแล้ว ตั้งใจจะมาถึงด่าเลยนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
คุณท็อปพิพัฒน์เหรอครับ
เอ้านั่นคุณบ๊วยเชษฐ์วุฒิเดี๋ยวพี่บ๊วยโทรมา
เปิด speaker ได้ไหมอยากคุยด้วย
ได้แป๊บหนึ่งนะพี่บ๊วยเดี๋ยวสแตมกับอาจารย์เดี๋ยวจะคุยด้วยแป๊บหนึ่งนะพี่
ครับ
สวัสดีครับสแตมเหรอ
ใช่ครับ
สแตมสบายดีไหม
ก็สบายดีครับ
สแตมเคลียร์หรือยัง
เคลียร์ยังเคลียร์ยัง
ขอคุยพี่โจหน่อยแล้วกัน
เอาคุยกับพี่โจ
ฮัลโหล
โจโต้อยู่ตรงนี้ครับ
แตม
โจสวัสดีพี่
สวัสดีครับห้องน้ำฝั่งนู้นน่ะมีทีเด็ดอะไรบ้าง
มีหนังสามมิติ
มีหนังสามมิติว่ะ
โอ้ย ใครเขาจะไปดูหนังในห้องน้ำไม่บ้า
มี
เดี๋ยวแล้วทางคุณมีอะไรบ้างครับทางนู้นมีอะไรบ้างครับ
ทำงานนะโต้มีอะไรจะบัฟเขา
ทางนี้มีช้างเสือลิงเก้งอยู่ในห้องน้ำด้วยอ่ะ ไปเห็นหมดเลย
อะไรนะเสือเข้าไปในห้องน้ำ อะไรนะ
มีปัญหาเจอกับโต้งไหม โต้งคาโบนาร่า
มีปัญหาเจอกับโต้งไหม
เจอก๊อฟดีกว่าครับ
ดึงเข้าเองเลย
เอาเป็นว่าทางฝั่งนี้เราเต็มที่เราใช้ใจลุยฝั่งนู้นอะไรทั้งหมดทั้งมวลนะครับขอให้ใช้ใจเต็มที่เพราะว่าเราทำเพื่อประโยชน์ของสาธารณะโอเคไหม
เรานี่ออกแบบหมดเลย โอเคครับแน่นอนผมใช้ใจด้วยแล้วผมใช้ความคิดด้วยเต็มที่แน่นอนครับแล้วเจอกันครับพี่บ๊วย
ได้ถ้าพี่แพ้พี่จะใช้กำลังนะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
<laughs> โอเค ครับพี่โชคดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
มีโทรมาหยามกันตรงนี้
เรียบร้อยก็สนทนากันไปทางนู้น
เขาก็ดูเต็มที่นะ
ฟังแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นนักกีฬาคงมีไอเดียที่ไม่เหมือนพวกเราอยู่แล้ว
เฮ้ยผมว่าเขาไม่ใช่แค่ใช้แรงแน่ๆเขาทำเป็นพูดแบบอย่างนั้นน่ะ
เอ้ยผมก็ไม่รู้อยากรู้อยากเห็นเหมือนกันเขาทำอะไรอยู่
ไม่เป็นไรเรายัง
แอบไปดูก็ได้แอบไปดู
แอบไปดูนั่งรถไป
ของเราเด็ดไม่เป็นไรของเราเด็ด
เราเด็ดใช่
ของเราเด็ด
ผมว่าต้องมัน สู้กันที่ inspiration แล้วก็ฟอร์มแล้ว
เรื่องแรงบันดาลใจ ปัญหานี่คือทำยังไง
ใช่ ผมก็ไม่รู้
เอาเฮ้ยผมว่าอย่างนี้ดีกว่าคุณอย่าไปคิดเลย
โอเค
อย่าไปเปรียบเทียบกับเขาเราทำของเราให้เต็มที่ที่สุดก่อนดีกว่าเอาลุย
ไปแล้วก็ไป
ดูหนักใจ
จิบน้ำชา
คุณสแตมถึงกับลงทุนปีนไปช่วยทีมช่างมุงหลังคากันเลยทีเดียวครับ
ผม
เป็นไงบ้าง เย็นแล้ว
ก็เนี่ยครับอย่างที่เห็นงานก่อ ห้องนี้เนี่ยเสร็จแล้วห้องนี้ก็เหลืออยู่ 3-4 ชิ้น
ต้นไม้เนี่ยจะมีจริงๆมั้ย
มีครับ
มีด้วย
อันนี้ผมรับปากเลยว่ามีเพราะว่าจาก layout เดิมเนี่ยจะมีต้นไม้อยู่
ฮัลโหล
โอ้ย
อะไรเนี่ย
ไหนเป็นไงครับถึงไหนแล้วครับ
งานตอนนี้
นี่จะหมดวันแล้วนะครับคุณสแตมครับ
เดี๋ยวตีระแนงไม้ระฉาปูน
ครับผม
ทาสี
ครับ
แล้วก็เทคอนกรีตตรงนี้จบแล้วเชื่อช่างเม่น
แต่ต้อง ให้เห็นนะคือว่าอันนี้มันดูเรียบๆเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะ วันนี้ที่เราคุยกันนี่มีเดี๋ยวจะมีเชือก
ได้
อ๋อว่าเมียนะ
นี่เรียกว่า masterpiece
อ๋อ มันไม่ได้เป็นแค่นี้นะ
ฝากพี่โจ้เลย
บัฟหน่อยบัฟเขาหน่อยบัฟเขาหน่อย
ฝากคุณบ๊วย โจ้ครับผมว่าผมมั่นใจคุณท็อปมั่นใจไหม
ผมเองก็มั่นใจครับว่าทีมเราชนะแน่ๆ
ช่างเม่นพูดผ่านไมค์ด้วยครับ
ครับ
ชนะแน่นอนครับ
ครับตาคุณครับ
ช่วงหน้าการก่อสร้างจะคืบหน้าและน่าสนใจขนาดไหน กลับมาติดตามชมกันครับ